สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมีเจ้าพลังนะครับเจ้าของซื้อมาในราคาอ่า สามพัน นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ คือมันเป็นฝาเจ้าโลกอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ แต่ว่าเจ้าของอยากจะได้เป็นมือหมุนหน้านะครับ พอน้ำมันไหลออกนี่เลยปิดพัดลมก่อน อ่าเจ้าของอยากจะได้เป็นมือหมุนหน้า ก็เลยจะมาอัพนะครับอ่าให้เป็นมือหมุนหน้านี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะดูภายในก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้ติดมานานแล้วนะครับคือ ของก็จอดทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้นานนะครับ ไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่านะครับเครื่องนะครับ โอ้โห เป็นไง ไม่ออก เจเลื่อนนะ โอ้โหประเก็นเดี๋ยวขาดจะไปวางอะไรเงี้ยนะประเก็น อย่าไปรวมก็เหล็กดิ อ่ะนะครับเดี๋ยวให้พ่อผมแกะให้ดูก่อนนะครับว่าภายในจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าลูกปืน อ่ามันจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ดูนะครับหม้อกรองนะครับโอ้โห มันมีไหมเนี่ย ดูดูดู ดูก็ทำมานะครับ นี่นะครับ แม่ มันจะใช้อย่างไง โอ้ โอ้โห แม่ถ้วยไม่ต้องใช้นะครับนี่นี่ มีนี่อีกนี่ สงสัยจะใช้แก๊สนะครับนี่ โอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเครื่องนี้นะครับ มาเผลออาจจะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย ดูนะฝาวาล์วนะครับ นี่ครับ ได้เรื่องไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูภายในก่อนนะครับว่ามันจะเละขนาดไหนนะครับอ่ะ โอเคนะครับ อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็ฝาใหม่นะครับ อ่าฝาใหม่มาใส่แล้วนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรที่ว่าจะต้องเปลี่ยนใหม่บ้างนะครับ อันนี้ ก็รื้อฝาสูบมาดูนะครับว่าฝาสูบมันแตกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลูกสูบลูกสูบน่าจะเป็นสิบแรงครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ข้างในนะครับก็ยังโอเคนะครับผม ฝาสูบก็ดีนะครับบางทีแกะดูแล้วฝาสูบ นี่นะครับ อ่า วาล์วแท้หมดนะครับ โอ้โหฝาเทียม แต่ฝาสูบเทียมนะครับ อ้าวรู้เรื่องรอบนี้เนี่ย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ให้ช่างฟุกเริ่มประกอบไปนะครับเพราะว่าไอ้นี่ก็ ฝาแท้นะครับ อ่าฝาแท้ เพราะว่ายันมานะครับจะไม่ทำฝาเทียมนะครับ โอเคนะครับ ซีลหมุนใหม่แล้วเนี่ย
เนี่ย
อ่า ซีลเทียมมันอ่ะ อ่าอะไรพวกพร้อมมาเอา อ่ะตอนนี้เอาไปล้างมาแล้วนะครับ เพราะว่าจะเน้นอ่าข้างใน ให้มันสะอาดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว น้ำมันมันจะดำนะครับเวลาติดนะครับ ก็โอลิงนะครับแข็งนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่า มาประมาณนี้นะครับแล้วก็เกจแรงดันนะครับผม อ่ะตามนี้นะครับ อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็ฝาข้างนะครับฝาใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนนะครับรายการที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีแกนมือหมุนนะครับนี่ เมื่อกี้ลูกน้องใส่เข้าไปแล้วนะครับอันนี้เฟืองเดิมนะครับ มันใส่ไม่ได้นะครับผม มันเป็นเฟืองใหญ่ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ นี่แต่ของเดิมใส่มันจะประมาณนี้นะครับมันจะเลย อ่าเนี่ยใส่กันไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยว อ่ะเพลาแกนสตาร์ทนะครับนี่ตัวนี้ไปใส่แทนนะครับต้องเป็นของมันนะครับ แล้วก็เฟืองสะพานตัวหนึ่งนะครับ ตึงมาแทนตัวนี้นะครับเพื่อที่จะ เป็นตัวเกาะเฟืองมือหมุนนะครับนี่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ช่างฟุกใส่นะครับแล้วก็รื้อ ตัวนี้ออกก่อนนะครับผม เอาช่างรื้อ <laughs> นี่ตามนั้นเลย
มันไม่ลง
พอดูแหวนเลยได้ไหม
มันไม่ลง
ของมันปะล่ะ
ของมันเท่าเท่าของวัดเนี่ยเท่า
แสดงว่า เดี๋ยวแหวนนั้นเป๋ออกข้างนะมันถึงไม่ลงอ่ะ เอาขึ้นก่อน อ่ะลองดิ อ่ะดึงลงไปก่อน ดันลงไป ฝืดอะไรวะ อ่ะดันลงไป โอ้โห
ไม่ลง
แหวนมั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 นตายหรือเปล่า มันเป็นขี้อะไรข้างในหรือเปล่า มันถึงไม่ลงอ่ะ ลองดูสนิมกินไหมบอกอ่ะ เดี๋ยวจะล้างก่อนล้างใหม่ อ่ะนะครับเดี๋ยว ใส่เสร็จเราจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ นะครับเดี๋ยวนี่เจ้าของ <laughs> อ่าเดี๋ยวมาให้มาดูนะครับว่าที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ คือนี่อ่าเนี่ยนะที่มีแถมนี่แท้ ทุกอย่างเลยมีประเกน อ่ามีสลักลูกสูบมีแหวนมีลูก มีปอก ลองใส่ดิว่ามันเท่ากันไหม
ไม่เท่า
อ่ะอันนี้ใหญ่กว่า นี่เป็นสิบเอ็ดครึ่ง
ทำไมสิบสองมาเลย
ฮะ
มาสิบสองมาเลย
ก็เท่ากันเนี่ยเท่าลูกสิบสองแล้วเนี่ย
อ้าว
เออ
ทำไมบอล
มันเป็นรุ่นมัน อ่ะนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ช่างฟุกนะครับตอกปอกออกมาเดี๋ยวใส่ฝาข้าวไว้ก่อน อ่ะเก็บลงลังไปเราจะได้รู้ว่ามัน ปิดปิดไปก่อน เดี๋ยวมันจะนั่น เช็คให้ดูทีนะแน่นเปล่าน็อตอ่ะ ไม่หลุดสักนะ
ของไม่ต้องทำนาแล้ว
อ่ะนะครับตอนนี้ก็ใส่ลูกสูบเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ อ่ามีช่างเอ๋มาช่วยหนึ่งคนนะครับ อ่า ลุกลุกลุกลึกขึ้นสุดไหม หายขึ้นสุดเลย สุดแค่ไหนอีก อีกแค่นี้เหรอ
จุดแค่เนี้ย
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือของแท้นะครับแท้ทั้งหมดนะครับอ่าวันนี้เรียกเจ้าของมาดูแล้วอ่าแล้วก็วาล์วนะครับ โอ้ เอาใส่เข้าไป อ่าเดี๋ยวให้ช่างฟุกนะครับอัดนะครับค่อยบาไอ้ฝาสูบนะครับ ดันเข้าไปอีกเอ๋ อ่า อันนี้สปริงเดิมนะครับอ่าเจ้าของไม่ไม่เน้นรอบนะครับคือจะเอาไว้ย่ำนานะครับ โหฟุกจะไม่เห็นชื่ออีกแล้วเนี่ย มือโดนน้ำมันไม่โดนด้วยนะ เนี่ย
มือไม่เปื้อนหรอก
ชื่อเขาลบไปแล้วนะเบอร์โทรอ่ะ
เดี๋ยวหาเจ้าของเครื่องไปเจออีก
อืม
เขาอยากได้เมื่อไหร่แต่เขาก็มาเอาเอง
เออ
ลบไปแล้ว
เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวก็ให้ค่อยๆใส่กันไปนะครับ ก็พอดีได้กุญแจปอนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ช่างฟุกอัดปอนนะครับผม
นี่มึงตั้งได้อะ
อ่ะนะครับเมื่อกี้ใส่ฝาสูบไปรอบนึงแล้วนะครับ
มึงก็ตั้งให้มันเบาๆดิ
ก็มีปัญหานะครับวาล์วรั่วนะครับก็เลย วาล์วตัววาล์วมีปัญหานะครับก็นี่นะครับเลยเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป
นี่ดูดิ
นะครับเป็นเงาๆนะครับ ก็ใช้บ่าเดิมนะครับแต่ว่าตัววาล์วมันนานนะครับมันเป็นตามดนะครับ ก็เลย
โดนกันนะ
เปลี่ยน ตัววาล์วอย่างเดียวแล้วก็บดให้ใหม่นะครับ
โป่งเนี่ย
กับตัวนี้เราบอกก่อนนะครับเป็นวัสดุเทียมนะครับถามว่าดีไหมก็ไม่ดีนะครับบอกได้เลย อาจจะร้อนนะครับแล้วก็ไม่มีกำลังนะครับ
เฮ้ยนั้นมันปู้
อ่าสำหรับฝาสูบเทียมนะครับ
ตรงลีดมัน เนี่ยวิทย์
ก็
ดูที่วิทย์
อ่ะเดี๋ยวให้ทางฟุกประกอบไปเรื่อยๆนะครับ
นั่นแหละเขาทำได้ใช่ไหมจะบัว
อ่ะเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะครับอ่ะ อ่ะ เอาถอดมะนาวทำอะไรเจ๊เอ๋
ประเก็นรั่ว
อ้าวแล้วไม่ไม่ดูอ่ะทีแรกอ่ะ <laughs> ใส่เข้าไปได้ โอ้โหเป็นงานต้องลื้ออีกนะครับนี่ น้ำมะน้ำก็สภาพนะครับโอ้โห
ตัวยาวนะเอาแหวนตัว
ไม่กล้าหายใจแรงว่ากันนะ
โอ้โห เฮ้ยมันใช้ได้เหรอเนี่ย
ไปแล้วนะ
ทำไมไม่ฉีดล้างหน่อยอะ
โอ้
ล้างแล้วไม่ออก
ปั๊มฉีดจิตพูดไปจน
ยาวไปไหมเนี่ย
ยาวไป ยาวไปป่ะ
ยาวไปเนี่ย
ยาวไปนี้สั้นกับสั้นเกิน
เอางี้ถ้ายาวไปอ่ะเอาน็อตตรงนี้ใส่ไปตัวหนึ่ง อย่างนั้นดีกว่า
ตัวเมียค้ำเลย
อ่าผมมีคำว่าแหวนสปริงดูแล้วมันไม่น่าจะถึงอะเก็บแหวนไว้
ตัวค้ำเลย
แต่แล้วแต่เลย
อ่ะเดี๋ยวจะรอดูนะครับว่าไม่รู้ว่าจะติดจะเสียงจะดังจะมากแค่ไหนนะครับ เฟืองดังบอกไม่รู้
โอ้โหเฮ้ย
แต่แกแกอัดเข้าไปแล้วอ่ะ
ยังไม่ไปทำเนี่ย
มันน้ำมันจะรอดไหมเนี่ย
ตีนไม่เป็นนะ กลัวกลางอย่างนี้
มันรั่วจากตีนตรงไหนที่ว่าดูเมื่อกี้เนี่ย
มันซึมรอบด้านเลย มันกินมันกรอบไม่ได้
เออ อ่ะโอเคนะครับเป็นประเก็นยางใช่ไหมที่แรกอ่ะ แต่ประเก็นยางไม่เหลือ
เฮ้ย วันนั้นเขาถามหาชื่อเฟซอ่ะชื่อเฟซสมคิดอ่ะ
เนี่ย
ถ่ายที่เรา
มันต้อง
อ๋อนี่นะครับถ้าเกิดว่า
เนี่ยเบอร์เซ็กมาใส่เบอร์
ใครนะครับที่ต้องการอ่า อยากจะรู้ว่า Facebook นะครับที่ผมใช้นะครับนี่นะครับ ผมจะมีสองเฟซนะครับนี่อันนี้เฟซนี้หนึ่งเฟซนะครับนี่เป็นรถเป็นเป็นเป็นรูปรถตู้นี่นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ อ่าสมคิดซาวนะครับอันนี้มันเป็นงานเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ อ่าถ้าเกิดใครสนใจ ถ้าเกิดใครอยากจะติดต่อสนใจติดต่องานหรือว่าอย่างไงนะครับโทรนี่เฟซ ไปหาชื่อเฟซนี้นะครับสมคิดซาวเป็นรูปรถแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อีกเฟซหนึ่งก็ชื่อนี้เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นรูปลูกชายผมนะครับอ่า สมคิดซาวเหมือนกัน นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้เจ๊เอ๋ติดให้ฟังนะครับอ่ะเอ๋หมุน โอ้ เอามันไม่ติดนะเจ๊เอ๋เล็งเลยเจ๊
เอ๊ะ
หวาดอาจารย์ฟุกเงินหรือไงอ่ะ เวลาเจ๊เอ๋
อะไรอ่ะ มันออนยังเอาปามา
เอาแล้ว อย่าบอกแล้วจะเอาลาวไปลูกปั๊มอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่เอาไหนเอ๋ น้ำมันมันลงป่ะน่ะ
ออสเนี่ย
เอาเดี๋ยวแก้ไขน้ำมันแป๊บนึงนะครับน้ำมันไม่ลงแล้วเอา อ่ะนี่นะครับแค่หมุนควงนะครับนี่เขียวปัดเลย
อืมเจ๊ อ๋อไม่ต้องหรอก
มาแล้ว
อ้าวเดี๋ยวดิเดี๋ยวลีลาดิอื้อหือเตะ
หืมเฮ้ยขาสั่นเลยถือติดน้ำมันแค่นี้ขาสั่นเลย
เอาใหญ่หกนี่เปลือง
เอ๊ะ
ตะแคงนี่ช่างหนูเตะกระติกเนี่ยเออ
ตะแคง
เอาพอเอาไปล้างเครื่องมั้ง
เกตเขาให้เติมเครื่องก็ไม่ใช่ล้างเองเนี่ย
อืม เอาเอา
อืม ปิดแล้ว
เออตรงนี้
อืม
เสียงกบร้องไหนอยู่นะ
เอาเสียงกบร้องหน่อย
เอาเอ๊ะจับท่านหน่อยจับได้หน่อย โอ้โห
เอาเรื่องอ่ะ ตัวนี้แคมป์สูตรไหนเนี่ย ถังทะลุ
เนี่ยเขาจะไปย่ำนาเนี่ย เขาบอกว่าเปลี่ยนมือหมุนหน้ามันติดล้อเหล็กก็งั้นอ่ะ
เอาฝาแล้วช่าง แรง
เกี่ยวกับ
แล้วสูตรเจ้าพลังมันจะลงหนอเลย
ทำไม
เอาสูตรเจ้าพลังมันดีกว่า ก็ช่างสมคิดบอกดีกว่า
หาเท่ไม่ได้อ่ะ เร่งเร่งเลย อ๋อ เดี๋ยวใจดูดูว่าฉีด น่าจะว่าฉีดตายอาการนี่เลยนะ
แล้วที่ตัดอยู่ประมาณ
เร่งไม่ได้เลย เอาไว้ไม่ได้เลยอ้าวพอไป เอ๋วันถอดหัวฉีดหน่อย อ่าเดี๋ยวมาดูว่าฉีดนะครับว่าว่าฉีดมันจะตายหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวนิมนต์พระรอเลย
อืม
ตายไปเผาเลย
สิบเจ็ดถอดสายฉีดออกก่อน
ดูหาอะไรเนี่ย ใจว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเนี่ยไปเรื่อยเฉยเลย เอ๊ะคือมันอะไรมาวะเนี่ยเจ๊เอ๋
เออเมื่อเช้าเลยเหตุเกิด
มาเมื่อเช้าดิ
นั่นนะกูว่าแล้ว
เมื่อเช้านะ โดนด่าไปอีก
ว่าตัวร้อนแป๊ดเลยเนี่ย เฮ้ยตัวร้อนแป๊ดเลยเนี่ย
ติดเลยสิไม่ใช่โควิดนะ
ไหนดูตรงนี้ดิ
อ่ะเดี๋ยวให้เจ๊เอ๋ถอดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นอะไรข้างในนะครับ
แม่เดี๋ยวนี้ วนทวนกระบุนนะดูโหนกเนี่ย
อ่ะนะครับ
ไม่ใช่เก่าอ่ะ
เดี๋ยว
มันจะระเบิดไหม
จะมาเปลี่ยนลูกปั๊มนะครับเป็นลูกปั๊มแต่งอ่า <laughs> ใหญ่กว่าเดิมไง
มันจะระเบิดป่ะ
เยอะไหม
โอ้โหเอาเรื่องอ่ะ
เป็นสามไหมเนี่ย
เนี่ย
ไหนอะ ว้า เงย
อนุบาลนี่ประถม
เนี่ย
อันนี้มัธยม
เออ
อืม
เอาเดี๋ยวรู้เรื่อง
รู้เรื่องกระเบื้องแตก
นะครับ
เอ็ม สามเอ็น
ว่ามัน
สาม
อ่าอินสามนะครับปั๊มตัวนี้นะครับ
นี่นะ ก็เจ้าโลมั้ง
ใช่ไหม จะลงเอ็นสามไง ก็ตัวเดียวกันแหละ
เอ๊ะมันไม่ใส่ไม่เข้าเลย
ใส่ไม่ตรงก็จะเข้าไงช่างหนู
อืมเข้าแล้ว
เขายัง อ่ะเดี๋ยวมาฟังดูนะครับว่า มันจะระเบิดแค่ไหน ลูกยางดีไหมนะ ดีเปลี่ยนเลยเลย
ไม่ดีอ่ะ ไม่ดีอ่ะ
อ่ะรอแป๊บ
ขายถังบลูทูธหน่อยลืม
อ่ะนะครับเดี๋ยว จะเปลี่ยนลูกปั๊ม นะครับผม แต่เครื่องตัวนี้นะครับเขาจอดทิ้งมาประมาณสองปีนะครับเขาบอกมานะครับเพราะว่า เจ้าของเก่าเขาเลิกทำนานะครับเลยเขาเลยไปซื้อต่อมานะครับ คราวนี้เวลาจอดนานเข้านะครับบางทีขนาดถังน้ำมันยังผุเลยนะครับรั่วหมดเลยนะครับหม้อน้ำกับผุ แล้วก็น้ำก็เข้าปั๊มนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนลูกปั๊มดูก่อนนะครับเพราะว่าหัวฉีดเมื่อกี้ถอดมาก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ อ่ะเป็นไงหนูมาร์กตรงเปล่า
เอ๊ะมองไม่เห็นเลย
อืม
ใช่ใครไม่ใช่
เล็งเอาในกองกลางเลยมันแก่ไปป่ะน่ะ
อืม
อืม
ผมยัง
พอเวลาติดแล้วมันเหมือนมันมันอาการมันมันยิงมันรัวนะครับ อ่ะ
อ๋อสรุปเลยคันนั้นรื้อทั้งตัวเลยไหม
เรือทั้งตัว
รื้อยังไงเลย
อืม
ฮะ
เดี๋ยวกึ่งเฟือง
เขาให้มาสภาพ
ก็ไหนเขาถอดมาเลย
อ่ะนะครับเดี๋ยวรอตอนใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะติดเดี๋ยวให้ถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนลูกปั๊มเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ติดแล้วอ่าเดี๋ยวจะให้ช่างหนูเร่งให้ดูนะครับเอาช่างหนู อ่ะ หายไหม หายไหม อ่า
หายกันนี่แหละ
พ่อพ่อโอเค แล้วลองเดินเบาดิเดินได้ไหม อ่านี่นะครับ คือลูกปั๊มแต่งนะครับ อ่าเป็น เอ็น สาม ลูกใหญ่กว่าเดิม
เฮ้ยจะไม่หมุนอยู่แล้วมั้งน่ะ
ฮะ
หมุนอยู่ประมาณแปดรอบต่อนาที
อ่าอ่า อ่าก็ประมาณนี้นะครับคือหมุนติดง่ายอะไรง่ายหมดทุกอย่าง อ่า
ความดีของที่ดีก็
แล้วก็มีท่อหนึ่งมา
อ่ะ
มันมีอยู่ท่อเดี๋ยวท่อไว้ลองอ่ะ อ่ะ โอเคนะครับถ้าเกิดใคร
อยู่พวกนี้ลำบากกันเด็ก
อ่า อ่านะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากจะ อัพเครื่องนะครับอยากจะทำ step ไหนหรือว่าจะดัดแปลงยังไงนะครับโทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ